ลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะพี่ก้องพี่ท็อปฮะ
แต่ทีนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ามางานลิ้นติดโปรแฟร์ 67 อิ่มหนำสำราญเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์ทั้งงาน
ใช่เลยฮะบอกเลยครับงานของเราจะตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 ครับ
ที่ชั้น LG Terminal 21 พระราม 3 ทั้งคาวทั้งหวานต้องบอกเลยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยมารวมกันที่งานนี้ที่ลิ้นติดโปรแฟร์ 67 แน่นอน
มาที่ร้านนี้กันเลยดีกว่าครับกับร้านนี้เลยฮะเอกอร่อย
ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าร้านนี้นะคะเป็นเครื่องแกงปักษ์ใต้แท้สูตรเข้มข้น
จริงเหรอ
การันตีโดยคุณเอกชัยศรีวิชัย
ใช่เลยฮะเดี๋ยวโดนสัมภาษณ์เลยสวัสดีครับที่ร้านมีเมนูอะไรบ้าง
มีแกงคั่วกระดูกหมูแกงแล้วก็อันนี้เป็นแกงไตปลา
ค่ะ น่ากินมากแกงคั่วกระดูกหมูนะคะสีมันข้นคลักมาก
เป็นไง
เข้มข้นเจ้มจนอย่าลืมนะคะต้องมา
ดีไหม อร่อยจะต้องอะไร
อร่อยจะต้องซื้อ ไม่ซื้อไม่ได้ร้านนี้อร่อยมากขึ้นชื่อมากข้าวเหนียวมูนก็จะเป็นเม็ดเม็ด
จริงเหรอ
อร่อยแล้วมีหลายรสชาติมากค่ะกับร้านข้าวเหนียวมูนบ้านพุ่มหิรัญค่ะ
ครับต้องบอกเลยครับว่าร้านนี้ครับทางร้านใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูอย่างดีสีของข้าวเหนียวเนี่ยคือทำมาจากสมุนไพรนั่นเองครับ
ใช่ค่ะกล่องเท่าไหร่คะเริ่มต้น
เริ่มต้น 40 บาทค่ะ
อุ้ยราคาดีมากจริงเหรอ
แล้วแบบนี้เท่าไหร่คะเนี่ย60ถูกมากตกกระทงละ15
อุ้ย
บาท
ดีมากเลยอ่ะพี่แก๊ป
หาได้ที่งานแบบลิ้นติดโปรแฟร์อะเรื่องอย่างนี้เซ็ตเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวขอใจหน่อย
100เยอะมาก 70เองเหรอ
ต้องชิมจริงเหรอ
ร้านนี้เขาเด่นเรื่องข้าวเหนียวมูนนะกับหน้าต่างๆแต่
จริงเหรอ
มะม่วงเขาว่าคัดสรรมาอย่างดีเป็นมะม่วงพันธุ์อะไรคะ
น้ำดอกไม้ค่ะ
ชิมเลยโอ้โห อร่อยใช่ไหม
ดีมากเลยอ่ะ
ของอร่อยแบบนี้นะคะข้าวเหนียวมูนบ้านพุ่มหิรัญนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากชิมเนี่ยต้องไปเจอกับพวกเราได้ที่ไหนเอ่ย
พี่ครับกับงานลิ้นติดโปรแฟร์ 67 อิ่มหนำสำราญนะครับตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 ที่ชั้น LG Terminal 21 พระราม 3 ครับ
พี่ต้นมะม่วงอร่อยมากขอกินอีกได้ไหมอ่ะ
ดีไหม ได้เลย
คุณผู้ชมอยากอร่อยก็รีบมานะอร่อยมาก
เอากินต่อกินต่อเลย